สวัสดีครับ สวนวังจิก ที่ท่านเห็นนี่คือพุทรา นะครับ ที่เราเพาะ เม็ดไว้ นะครับ เป็นตอพุทราที่เราจะนำไปเสียบยอดนะครับ นี่เราก็ใช้ภาชนะที่เรามีอยู่นี่ เห็นไหมครับ ก็เป็นแก้วที่เราทานกาแฟ นี่ใช้เวลาเพาะนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภานะครับ ที่ผ่านมา 14 กุมภา นะวันนี้วันที่ 9 พฤษภานะครับ ก็ตก 2 เดือน 20 กว่าวันนะ นี่2 เดือน 20 กว่าวันไปครับ เกือบ 3 เดือนเนาะเนี่ย2 เดือน 20 กว่าวันก็ได้กี่ใบแล้วครับ นับดูครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ใบ 18 ถึง 20 ใบเนี่ยครับ เราเพาะตั้งแต่วันที่ 14 กุมภานะครับนี่ผมจะ เอาไว้ทำนี่เราก็จะทำเป็นตอไว้เสียบ ยอด พุทราพันธุ์ดีนะครับ ก็จะเพาะใส่อะไรบ้างครับเนี่ย ใส่กระถางนี่ก็ได้ครับนี่กระถางนี่ หรือจะโรยแบบนี้ก็ได้นะครับ เม็ดที่เราทุบนะครับ ที่เราทุบๆนี่ เดี๋ยวคอยมาแยกทีหลังนี่ อันนี้เป็นตอพุทราป่านะครับ นี่เราใช้เวลาในการเพาะประมาณ 2 เดือน กับ 20 กว่าวันเกือบ 3 เดือนแล้วนะครับนี่ นะเกือบจะ ถ้าได้ใช้งานก็ประมาณขนาดเท่าตะเกียบนี่ยังไม่ได้นะครับ อาจจะประมาณสัก 2 เดือน ผมว่าน่าจะพอดีนะเดือนถึง 2 เดือนอาจจะพอดี นี่เสียบแล้วทีนี้พันธุ์ที่เรา นี่ครับเป็นสายพันธุ์ หิมะขาวนะครับอันนี้หิมะขาว เรามาเสียบยอดไว้นี่ หิมะขาว นี่เป็นสายพันธุ์หิมะขาวนะเราก็มาเสียบต่อไว้ นี่ ติด นี่ครับหิมะขาว นี่ครับอันนี้เรามาเสียบต่อไว้ นี่ เราไว้ทำต้นพันธุ์นะครับนี่หิมะขาว ส่วนพันธุ์อันนี้เห็นก็คือนี่คือแดงอินเดียนะครับ นะแดงอินเดีย นี่ เราเอาไว้ต้นเดียวกัน นี่คือหิมะขาวนะครับหิมะขาว นี่ เราเสียบยอดไว้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติดนี่ติดนี่ อันนี้ก็เสียบวันที่14 กุมภาเหมือนกันนะครับ14 กุมภาวันวาเลนไทน์ นี่หิมะขาว นะ14 กุมภาดูครับเสียบยอด14 กุมภา วันนี้วันที่ 9 พฤษภานะครับ ก็ 2 เดือนเศษแล้วโอ้นะเยอะมาก นี่ครับ นี่เราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย นี่ ออกดอกแล้วครับนี่หิมะขาว ออกดอกแล้ว นี่ออกดอกแล้ว นี่ครับเอาไว้เดี๋ยวจะทำ เป็น พันธุ์นะครับไว้เสียบยอด นี่เมื่อได้ขนาดแล้วเราก็จะทำการเสียบยอดเพื่อไปปลูกแปลง นะแปลงใหญ่นะครับ นี่ พุทรา นะครับหิมะขาว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับสวนวังจิกนะครับสวนวังจิก อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับสวนวังจิก อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเบอร์โทรก็ 089 844 5435 นะครับ 089 844 5435 นะครับ ครับสวัสดีครับ